สามก๊ก ปรัชญาธุรกิจตอนกลยุทธ์ ยืมซากคืนชีพ เมื่อคราวที่จูกัดเหลียงตายลงในระหว่างทำศึกกับวุยก๊กทำให้ต้องล่าถอยทัพกลับจ๊กก๊กโดยด่วน ก่อนตายจูกัดเหลียงกำชับให้ปิดข่าวการตายของตนเองให้มิดชิด และสั่งห้ามทหารทุกคนไว้ทุกข์และเศร้าโศกเสียใจ สั่งการให้เอียวหงีต่อโลงสำหรับบรรจุศพตนเองในท่านั่ง นำเมล็ดข้าวสารจำนวน7เมล็ดใส่ไว้ในปาก พร้อมกับจุดโคมเพลิงรองไว้ภายใต้ที่นั่ง เพื่อเป็นการรักษาดาวสำหรับอายุให้สว่างไสวบนท้องฟ้า เมื่อสุมาอี้เห็นดาวประจำตัวจูกัดเหลียงยังคงฉายแสงไม่ได้ร่วงหล่น ก็จะไม่กล้านำกำลังทหารติดตามมา พร้อมกับให้จัดทำหุ่นรูปตนเองไว้ เพื่อใช้สำหรับการเตรียมการในการถอยทัพ และมอบหมายให้เกียงอุยนำกำลังทหารจัดตั้งทัพในรูปแบบหน้ากระดานเตรียมรับทหารสุมาอี้ สุมาอี้เห็นดาวประจำตัวจูกัดเหลียงตกถึง3ครั้ง3คราว จึงเชื่อว่าจูกัดเหลียงวางกลอุบายให้ทหารนำคบเพลิงขึ้นไปทิ้งบนหน้าผา หลอกให้หลงเชื่อว่าตายแล้ว และนำกำลังทหารบุกเข้าโจมตี สุมาอี้เกรงจะต้องกลอุบาย จึงให้ทหารออกลาดตระเวนเพื่อสืบข่าวการตายของจูกัดเหลียง เกียงอุยและเอียวหงีนำกำลังทหารจำนวนพันนายไปดักซุ่มรอคอยทหารสุมาอี้ที่บริเวณเนินเขาแห่งหนึ่ง เมื่อทหารสุมาอี้มาถึงก็จุดประทัดให้สัญญาณ ทหารจูกัดเหลียงที่ซ่อมขออภัยค่ะ ทหารจูกัดเหลียงที่ซุ่มรอคอยก็ส่งเสียงโห่ร้องอื้ออึงบนบริเวณเนินเขาทั้งสองด้านพร้อมกับบุกเข้าโจมตี สุมาอี้แลเห็นกำลังทหารธงศึกจารึกชื่อและหุ่นรูปจูกัดเหลียงที่นั่งบัญชาการบนรถศึกพร้อมพัดขนนก ก็จำได้ตกใจชักม้าหยุดอยู่กับที่ เกียงอุยที่อยู่บนเนินเขาก็ร้องตะโกนว่าสุมาอี้ต้องกลมหาอุปราชแล้วจะหนีไปไหนได้เล่า ทหารสุมาอี้แลเห็นกำลังทหารและหุ่นรูปจูกัดเหลียงก็ตกใจทิ้งอาวุธวิ่งแตกตื่นหนีตายกันอลหม่านสุมาอี้หลงเชื่อคำพูดของเกียงอุยที่ตนเองต้องกลอุบายของจูกัดเหลียงก็สั่งถอยทัพและชักม้าหลบหนีแบบไม่คิดชีวิตแม้สุมาอี้จะหลบหนีไปได้แต่ยังคงขวัญหนีดีฝ่อที่แลเห็นจูกัดเหลียงทำกริยาประดุจหนูกลัวแมวต้องเอามือทั้งสองจับศีรษะตนเองเพื่อให้เกิดความแน่ใจว่ายังคงอยู่บนบ่าไม่ได้หลุดหายไปไหนและอีกครั้งที่กลยุทธ์ ยืมซากคืนชีพของจูกัดเหลียง สามารถช่วยรักษาด่านเกียมก๊กไว้ได้อย่างปลอดภัย เมื่อเตงหงายนำกำลังทหารบุกเข้าโจมตีเสฉวน ได้มอบหมายให้ซูม่อและเต็งจงนำกำลังทหารไปตีด่านเกียมก๊ก จูกัดเจียม บุตรชายของจูกัดเหลียงนำกำลังทหารออกต่อสู้เพื่อรักษาด่านเกียมก๊ก โดยนำหุ่นรูปจูกัดเหลียงไว้บนเกวียน พร้อมด้วยธงศึกจารึกอักษร จูกัดเหลียง มหาอุปราช ซูม่อและเต็งจงเห็นกำลังทหารจูกัดเจียม พร้อมด้วยหุ่นจูกัดเหลียงก็ตกใจ นึกว่าจูกัดเหลียงนำกำลังทหารมาหมายบุกโจมตี จึงสั่งถอยทัพกลับเสฉวน จูกัดเจียมเห็นได้ทีก็นำกำลังทหารบุกเข้าโจมตีทหารซูม่อและเต็งตงจนแตกพ่าย ล้มตายเป็นจำนวนมาก กลยุทธ์ ยืมซากคืนชีพหรือเจี้ยซือหวนหุน ของจูกัดเหลียงก็ประสบความสำเร็จในการหลอกสุมาอี้คราวถอยทัพกลับจกก๊ก และช่วยรักษาด่านเกียมก๊กไว้ได้อย่างงดงาม สรุปกลยุทธ์ ยืมซากคืนชีพหรือ เจี้ยซือหวนหุน เป็นหนึ่งในกลศึกสามก๊ก กลยุทธ์ที่มีความหมายถึงการที่ผู้มีความสามารถและมีบทบาทในหน้าที่ต่างๆ จะใช้ความสามารถนั้นในการปฏิบัติหน้าที่อย่างผลีผลามไม่ได้ ส่วนผู้ที่ไร้ซึ่งความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ ก็มักจะขอความช่วยเหลืออยู่เป็นนิจ การที่ผู้ที่ไร้ซึ่งความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่มิใช่เป็นการที่จะมอบหมายหน้าที่ให้ปฏิบัติ หากแต่เป็นเพราะผู้ที่ไร้ซึ่งความสามารถ ต้องการพึ่งความพยายาม ต้องการความช่วยเหลือ ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ ยืมซากคืนชีพไปใช้ได้แก่ จูกัดเหลียง ที่นำเมล็ดข้าวสารใส่ไว้ในปาก เพื่อเป็นการรักษาดาวสำหรับต่ออายุ และหลอกทหารสุมาอี้ให้หลงเชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่ ท่านผู้ฟังคิดเห็นว่ากลยุทธ์ยืมซากคืนชีพ สามารถปรับใช้กับธุรกิจท่านได้อย่างไร สามารถแสดงข้อคิดเห็นผ่านทางคอมเมนต์ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ฟังทุกท่านได้นะคะ ขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงจากวิกิพีเดีย สนับสนุนโดย ฟาร์มเกษตร จำหน่ายปุ๋ยตรา FK www.farmkaset.org